ไก่
เช็คทดสอบเช็คทดสอบ
อ่า
อ่ะ
สวัสดีค่ะ
ทดสอบเช็คทดสอบ เช็คทดสอบเช็คทดสอบ 1 2 3 4 5 4 6
สวัสดีครับ เดี๋ยวรอคนเข้ามาอีไม่ต้องสงสัยว่าอันนี้คืออะไร
เช็คทดสอบเช็คทดสอบ ได้ เนี่ย รถสายดีๆฮะ
สวัสดีครับ คน <coughs> อันนี้คือทรีทเมนต์นะคะ
ใช่ มันได้แค่นี้
เป็นทรีทเมนต์บำรุงผมใครที่มีปัญหาผมเสียผมแตกปลาย
เช็คเช็คเช็ค เช็ค one two ทดสอบ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 เช็ค
ตัวเนี้ย ปกติแล้วราคา
one two
259 260 แต่ไม่ขายวันนี้ไม่ขาย
เช็คเช็ค
เอาไป199เอาไปกระปุกละ199ไม่รู้แหละว่าเจ้าของแบรนด์จะโอเคไหมแต่เราก็ขายในราคานี้
เช็ค one two ทดสอบ1 2
เราจะขายในราคานี้ที่เราพึงประสงค์
3 4 5 1 2 3 4 5
โอเคไหม กดไปได้นะทุกคน อันนี้เป็นทรีทเมนต์นะคะ ราคาตามใจฉันใช่ ราคาตามใจฉัน กดได้ทุกคน จริงๆเขาขาย200 กรัมอ่ะเขาขายอยู่ประมาณ260เกือบ300ถ้าเป็นราคาปกติเขานะ ราคา น่ารักไหม น่ารัก ไม่เป็นไร เอาราคานี้แหละทุกคน กดได้ ใครอยากกดเซรั่มอยู่ในตะกร้าที่2นะคะ ใครอยากกดทรีทเมนต์ตะกร้าที่หนูปักหมุดไว้ให้เด้อ <coughs> อ่ะ เขาถามว่าเจ้าของแบรนด์พี่ฝ้ายใช่ไหม หนูไม่สน เขาถามหนูว่า คุณเนตรจะขายราคานี้หรอ
เช็คทดสอบเช็คทดสอบเช็ค
เราบอกว่า
one two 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 two
แล้ว แต่ว่า
two two
เขาบอกว่า
two two
ต้นทุนมัน
เช็คทดสอบเช็คทดสอบ
<laughs> ต้นทุนมัน
เช็คทดสอบ
ถูกมาก
3 4 5
แต่ว่า หนูก็เลยบอกว่าราคานี้น่าอีสะ
เช็คทดสอบ 6
ทุกคนกดเซรั่มจะอยู่ในตะกร้าที่2นะคะ เซรั่มจะอยู่ในตะกร้าที่2ราคา79 บาทเช่นเดิม อันนี้ไม่ต้องรอราคากดในตะกร้าได้เลย อันนี้ไม่ต้องรอราคา ใช่ คือพี่ฝ้ายขอทำ ที่บ้าน ขอทำแบบว่าเป็น เขาเรียกอะไรธุรกิจเล็กๆที่บ้านนะครับ
ครับ
โอ๊ย เป็นธุรกิจเล็กๆที่บ้านหนูก็เลยบอกว่าเฮ้ยทรีทเมนต์หนูไม่ได้ขายอะทรีทเมนต์น่ะหนูเอาปลาปักตะกร้านะ แล้วหนูก็ ค่ะ แล้วนะจุดเนี้ย มีพี่อีฟนั่งอยู่คนเดียว และ พี่ฝ้ายไปไหน ก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นทุกคนรีบกด แล้วก็ทุกคนก็เตรียมใจว่าพี่ฝ้ายมาถึงหนูจะหยุ่มกับเขา เพราะว่า หนูฆ่าราคาเขาทิ้ง
เช็ค
ห
one two
นูขีดราคาเขาทิ้งจากราคา 260
เช็คทดสอบ เช็คทดสอบ 1 2 3 4 5
เหลือ 199ลดราคาแบบไม่สนเจ้าของแบรนด์ พี่ก็พูดอะไรไม่ได้จ้ะ อาจ๊ะ พี่ หยุดไม่ทันแล้วจ้าทุกคนกดไปเลย หนูจะขายเท่าไหร่ก็ได้มัน 999 ไปเลยดี สั่งแล้วจบที่199พี่น้ำไอบอกก็คือจบมันก็ต้องหนูค่าราคาพี่ออก
Check one two ทดสอบทดสอบ
ก็หนูไม่ อันนี้มันเป็นแบรนด์ของพี่ฝ้ายแหละแต่คือเขาว่า หนูใช้มาใช่ป่ะแล้วหนูไม่เคยเอามาปักตะกร้าเลยประชดนิดๆ ก็แล้วแต่ดิ คือไม่เคยเอามาปักตะกร้าเพราะว่า หนูไม่ค่อยมีเวลาแล้วหนูก็แบบ ไอ้นี่
สี่
แต่วันเนี้ย
ทดสอบ
หนูปักตะกร้าแล้ว
เช็คเช็คเช็ค ทดสอบ ทดสอบ
ใครอะ
ทดสอบ1 2 3 4 5ทดสอบ ทดสอบเช็คทดสอบ
คุณนะ เขาทำเป็นธุรกิจเล็กๆที่ บ้านนั่นแหละทำแบบ
one two three two ทดสอบ
กับน้องอะไรอย่างเงี้ย
เช็คทดสอบ 1 2 3 4 5เช็ค
แต่ทีนี้
one two
หนูก็ถามเขานะว่าอันเนี้ยของพี่เลยใช่ไหมบอกว่า
เช็คทดสอบ1 2 3 4 5
ใช่แต่หนูว่าใช้มาแบบ ใช้มาจน
1 2 3 4 5 จบ
ใช้มาตั้งแต่แพ็กเกจมันยังไม่เป็นแบบเนี้ย ตั้งแต่แพ็กเกจยังไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคน ครับ แล้วคือเขาตั้งราคาไว้ที่205 260แต่หนูเอามาปักตะกร้าหนู199จบมันจบที่ราคานี้โอเคไหม
เจ็ดเจ็ด
ใช้ได้กับทุกสภาพผมนะคะตัวนี้จะเป็นเคราตินนะตัวนี้จะเป็นแบบว่า เคราตินที่ช่วยให้แบบอุ้ยขอบคุณครับใครตุ้งมาให้หนูอ่ะ หนูใช้เองก่อนถ้าใช้ดีหนูถึงจะปักตะกร้าถ้าใช้ไม่ดีหนูไม่ปักตะกร้า หนูก็พูดกับพี่ฝ้ายตรงๆถามเขาได้เลย ว่าพี่ฝ้าย ถ้าใช้ดีหนูถึงขอบคุณครับพี่ ครับขอบคุณครับ
เจ็ด เจ็ด
แต่ถ้าไม่ดีอ่ะ
เจ็ด ทดสอบเจ็ดวอ
หนูจะไม่
เจ็ดทดสอบ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ที่ไปเรื่องนี้
เฮ้ย เขามีโค้ดไอ้ไม่ก็ อันนี้เขาไม่ได้
ทดสอบ
ใช่แต่หนูรักของเขามาทำราคา
ทดสอบเจ็ดทดสอบ1 2 3 4 5 1
หนูบอกว่า
เจ็ด
เขาบอกว่า ต่อให้ฝนตกก็จ่าย
เจ็ด ทดสอบ เจ็ดทดสอบ 1 2 3 4 5
เติ ร์ เก็บเถอะแม่เขาน่ารักมากเลยนะ
ไม่ใช่ก็เขาไม่อยากรู้เขาทำจริงเปล่าไง
แม่เขาน่ารักมากเลยเองจะใจดำกับแม่เขาเหรอ เจ้าภาพน่ารักมากเจ้าภาพน่ารักมากๆค่ะ คือหนูอ่ะเจอเจ้าภาพมาแบบ เยอะนะ เจ้าภาพแบบ นาทีนี้ CEO ก็ทำอะไรไม่ได้ มีอะไรไหม ไม่รู้หนูไม่รู้ไม่ทราบ เดี๋ยวมันจะปิดของมันเองตะกร้า ทุกคนกดไปให้มันจบที่ในราคา199หนูจะไม่ขายแล้ว200มีอะไรไหม อีก20 นาทีไปลำเด้อนางราม ออย นุ่นเน่เท่ากับอิสระ สภาพแม่เขาน่ารักมากเลยหนูกำลังอยากกินแมงดาไข่ใช่ป่ะ ในความรู้สึกของหนูหนูกำลังคิดว่าจะไปหาซื้อแมงดาไข่ได้ที่ไหน แม่เขาเอามะยงชิดมาให้แม่เจ้าภาพเนี่ยเจ้าภาพอะนะ มาให้บอกว่านุ่นเดี๋ยวแม่ กลับเชียงรายหรือเชียงใหม่หรือเชียงราย เดี๋ยวแม่ เอาแมงดามาให้นะที่บ้านแม่ ทำมาแล้ว รอหน้าลงแล้วขอบคุณมากๆนะคะ ต้องขออภัยคนที่มาเมื่อคืนแล้วไม่ได้อยู่ ดูนะครับ ด้วยนะครับ คนที่มาแล้วไม่ได้อยู่ดู